มาเรียนรู้วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้สิน เพื่อสร้างชีวิตทางการเงินที่ราบรื่น ท่ามกลางกระแสบริโภคนิยมที่มักมีสิ่งล่อตาล่อใจ ให้เราอยากได้อยากมีโน่นนี่นั่นสารพัด ทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็น ส่งผลให้ความต้องการใช้เงินเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการใช้เงินเพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบสนองการใช้ชีวิต ซึ่งผู้ให้สินเชื่อหลายแห่งก็สนองตอบความต้องการทางการเงินของลูกค้า โดยให้บริการสินเชื่อหลากหลายรูปแบบ ก่อนตัดสินใจเป็นหนี้ เราจึงต้องคิดให้รอบคอบ และต้องทำความเข้าใจรูปแบบบริการสินเชื่อและดอกเบี้ยซึ่งเป็นภาระที่ตามมาให้ดี สำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะลูกหนี้แล้ว ความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้สินก็เป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีชีวิตทางการเงินที่ราบรื่นได้ คิดสักนิดก่อนตัดสินใจเป็นหนี้ การไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เป็นประโยคที่แทบไม่มีใครคัดค้าน หลายคนไม่อยากเป็นหนี้แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะความจำเป็นในการดำรงชีวิต แต่บางคนก็เป็นหนี้เพราะตกหลุมพรางสิ่งล่อตาล่อใจจากภายนอก ถ้าแบ่งตามประโยชน์ที่ได้จากการเป็นหนี้ เราแบ่งออกเป็นหนี้ดี และหนี้พึงระมัดระวัง หนี้ดีคือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้ หนี้พึงระมัดระวังคือหนี้ที่ให้ความสุขสบายในวันนี้ แต่มักทำให้ชีวิตไม่ดีขึ้นในอนาคต ก่อนตัดสินใจเป็นหนี้ลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนั้นจำเป็นหรือไม่ สิ่งนั้นรอได้ไหม รอได้ วางแผนทยอยเก็บเงินจนครบแล้วค่อยซื้อ รอไม่ได้นำเงินออมฉุกเฉินมาใช้ ไม่เพียงพอ อย่าเอาตัวเองไปในที่มีหรือเห็นของที่เราอยากได้